หลังจากที่เราใช้เวลาอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแล ซึมซับทั้งบรรยากาศและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ จุดหมายถัดไปของเราก็คือไร่ชาแปลง สองพัน ไร่ชาแปลง สองพัน ตั้งอยู่บนดอยอ่างขาง ติดกับสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เดินทางไม่ไกล แต่บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เต็มไปด้วยความเขียวขจีและความสงบ ชื่อว่าไร่ชาแปลง สองพัน ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะเริ่มปลูกและพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพัน จึงใช้ตัวเลขนั้นเป็นชื่อเรียกมาจนถึงปัจจุบัน ที่นี่นอกจากไร่ชาที่เรียงตัวสวยงาม ยังเป็นอีกหนึ่งจุดชมดอกพญาเสือโคร่งซึ่งจะบานในช่วงฤดูหนาวของทุกปี แต่ช่วงเวลาที่เราเดินทางมา ถือว่าโชคดีมาก เพราะดอกพญาเสือโคร่งกำลังบานพอดี ดอกสีชมพูอ่อนๆ ตัดกับอากาศหนาวเย็นบนดอยอ่างขาง สร้างบรรยากาศที่ทั้งสวยและเงียบสงบอย่างเป็นธรรมชาติ ลมเย็นพัดเบาๆ อุณหภูมิที่ลดลงทำให้การเดินชมไร่ชาในช่วงเวลานั้น เต็มไปด้วยความรู้สึกของฤดูหนาวอย่างแท้จริง และที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ไร่ชาแปลง สองพัน แห่งนี้ ยังมีดอกพญาเสือโคร่งสีขาว ซึ่งหาชมได้ยาก และเป็นอีกหนึ่งความพิเศษของพื้นที่นี้ หลังจากเดินชมไร่ชา เราก็ได้นั่งพัก ดื่มชาร้อนๆ ท่ามกลางอากาศเย็น พร้อมเลือกซื้อชาเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง ก่อนจะเดินทางกลับ เจ้าหน้าที่ของไร่ชาได้บอกกับเราว่า ถ้าเดินทางต่อไปอีกนิด จะเป็นไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแล แต่สำหรับทริปนี้เราเลือกไม่ไปต่อ ขอเก็บแรงและกลับไปพักผ่อนที่เต็นท์ปล่อยให้ค่ำคืนบนดอยอ่างขาง ค่อยๆดำเนินไปอย่างเงียบสงบ บางครั้งการเดินทางไม่จำเป็นต้องไปให้ครบทุกจุด แค่ได้อยู่กับบรรยากาศ อากาศเย็นๆ และช่วงเวลาตรงหน้า ก็เพียงพอแล้วสำหรับทริปนี้